ทานข้าวทานปลากันหรือยังนะครับ ทานข้าวทานปลากันหรือยังนะฮะ นะครับ ก็สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาก็คิดแต่เรื่องดีๆนะครับ นะครับผมได้มีโอกาสได้คุยกับจิตแพทย์นะจิตแพทย์บอกว่าเมื่อเราตื่นขึ้นมาเนี่ย นะครับพอตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะต้องคิดแต่เรื่องดีๆนะครับบางคนตื่นขึ้นมาแล้วคิดแต่เรื่องงานอย่างผมเนี่ยเป็นคนที่มีงานเยอะ เจ็ดวันนี่ นะ เจ็ดวันนี่มีแต่งานนะฮะ นะครับวันเสาร์วันอาทิตย์ว่างๆนี่ก็ต้องมาอ่านสำนวน กับของลูกความที่เขามาจ้างเขียนอุทธรณ์ฎีกาเนี่ย ก็เยอะมาก นะฮะการเขียนอุทธรณ์ฎีกาก็หมายถึงการ การมาแก้คดีซึ่งแพ้คดีในศาลชั้นต้น แล้วก็มาอยู่ในศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาแล้วก็มานั่งเขียนอุทธรณ์ก็เหมือนกับคดี นะตาพล อย่างคดีตาพลอย่างเงี้ยแพ้คดีแล้วโดยทั่วไปเขาอาจจะใช้ทนายคนเดิมก็ได้หรือเปลี่ยนทนาย ก็หลายคนก็เปลี่ยนทนายนะเพราะอะไร เพราะถ้าเกิด ใช้วิธีการ สู้คดีแบบเดิม นะก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จ นะครับเขาก็อาจจะเปลี่ยนทนายหรือบางคนก็อาจจะใช้ทนายคนเดิมเพราะฉะนั้นคดีที่มันแพ้แล้วศาลตัดสินว่าแพ้เนี่ย แล้วเราจะมาอุทธรณ์หรือจะมาแก้ เพื่อให้มันชนะเนี่ย นะครับนะเพื่อให้มันชนะเนี่ยมันเป็นเรื่องยากอันนี้ก็คือภารกิจหลัก นะภารกิจหลักของผม นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าทนายอาวุโสเนี่ยส่วนใหญ่ก็ทำคดีในศาลสูงคือมีทนายความแล้วไปจ้างว่าความแล้วแพ้ พอแพ้เสร็จก็ต้องเปลี่ยนทนายส่วนใหญ่ นะเหมือนเราไปรักษาน่ะ เราไปรักษาเรามุสเราเป็นโรคหัวใจเราไปหาหมอโรงพยาบาลกอไก่ ไม่สำเร็จ นะครับเราก็เปลี่ยนมาเป็นโรงพยาบาลขอไข่นะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะฮะ นะฮะคือต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆไปรักษาฟันอ่ะที่นี่รักษาไม่หายก็ไปที่อื่น ทนายความเหมือนกันครับพอทำคดีแพ้เขาก็เปลี่ยนทนาย เปลี่ยนทนายไปเรื่อย นะครับนะอย่างกรณีของคุณแม่อันนี้ก็เหมือนกันนะแกก็เปลี่ยนทนายไปเรื่อยนะคุณแม่แตงโมเนี่ย ตอนแรกๆก็ทนายกฤษณะเอ่อได้ไม่กี่วันก็เปลี่ยนมาเป็นทนายเดชาได้เจ็ดสิบเจ็ดวันก็คือนานสุด นะพอเจ็ดสิบเจ็ดวันนี้ผมดูแล้วไม่ไหวผมก็ถอนตัวกลับคุณแม่ไปความเห็นไม่ตรงกันต่อมาก็ไปใช้บริการ คุณอัจฉริยะ ต่อไปก็ใช้บริการ ท่านอาจารย์ชนบท แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยเป็นชัยวัฒน์เป็นอะไรโอ้โห ก็เปลี่ยนไปเรื่อยครับสุดท้ายกลับมาที่เดชา นะโดยคุณแม่ก็ อยากจะให้ผมเข้าไปช่วย หลังจากเปลี่ยนทนายความมาเยอะแยะมากมายอันนี้ก็เรื่องของการเปลี่ยนทนายความ นะเพราะฉะนั้นใครมีคดีคดีความมีทนายความอยู่แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนทนายความได้การเปลี่ยนทนายความหรือไม่เนี่ยเป็นสิทธิ์ของลูกความ นะครับไม่จำเป็นนะครับว่าทนายความจะต้องทำผิด นะหรือบกพร่องคือบางทีเราไม่อยากใช้ทนายคนนี้เราก็เปลี่ยน ของผมก็มีเยอะแยะนะครับเขามาจ้างว่าความจ้างเสร็จปุ๊บเขาเปลี่ยนทนายความเมื่อสองสามวันมีคดีหนึ่ง ผมจะเล่าให้ฟังมีคนมาจ้างผมว่าความเขาเป็นลูกจ้างครับ ไปขโมยคอมพิวเตอร์ของบริษัท นะครับไปขโมยคอมพิวเตอร์ของบริษัทนะ นะเอ่อสิบกว่าครั้ง นะครับ ปรากฏว่าการไปลักขโมยคอมพิวเตอร์ในแต่ละครั้งเนี่ย นะครับเอ่อการไปขโมยในแต่ละครั้งเนี่ยเอ่อมี กล้องวงจรปิดบันทึกไว้หมด เพราะฉะนั้นในการขโมยคอมพิวเตอร์ในแต่ละครั้งเนี่ยนายจ้างเขาไปแจ้งความเนี่ยมันมีกล้องวงจรปิดบันทึกไว้ทุกครั้งเลยและมันเห็นชัดเจนเลยว่าลูกจ้างคนนี้เดินจากโต๊ะตัวเอง ไปยังโต๊ะของ อ่าบุคคลอื่นแล้วก็ขโมยมือถือ นะขโมยแท็บเล็ต นะครับ ขโมยอุปกรณ์อะไรต่างๆโอ้โห เยอะแยะภาพชัดแจ๋วเลยครับ นะภาพชัดแจ๋วเลยนะครับแต่ปรากฏ ลูกจ้างคนนี้คิดสู้คดีครับ เขามาหาผมแล้วเขาเปิดกล้องวงจรปิดให้ดูนะ นะครับดูทั้งภาพเคลื่อนไหวภาพนิ่งนะผมบอกเฮ้ยภาพมันชัดเลยนะ คุณอธิบายได้ไหม นะว่าคุณเดินจากโต๊ะคุณเนี่ยไปโต๊ะเขาเนี่ยแล้วก็ไปเอาทรัพย์สินที่โต๊ะเขามาเนี่ย คุณอธิบายได้ไหม เขาอธิบายไม่ได้ผมก็บอกถ้าคุณอธิบายไม่ได้คุณรับสารภาพดีกว่า เพราะสู้ติดแน่ แพ้ติดนานรับสารภาพพอประมาณไม่เชื่อครับ นะไม่เชื่อไม่พอครับโอ้โหต่อว่าผมใหญ่เลยหาว่าผมเนี่ยไม่มีสมองเป็นทนายที่โง่ นะสุดท้ายก็ไปไง ถอนทนาย พอถอนทนายเสร็จก็ไปจ้างทนายคนอื่น ปรากฏ ผมให้ลูกน้องไปตรวจสอบเมื่อสองสามวันนี้โดนจำคุกไปสิบสี่ปีโอ้โห ติดคุกสิบสี่ปีก็หาลักทรัพย์นายจ้างลักทรัพย์ทั่วไปทั่วไปเนี่ยก็ยังมีโอกาสในการที่จะเขาเรียกอะไร ยังมีโอกาสในการที่จะ รอการลงโทษแต่ลักทรัพย์นายจ้างนี่มันเรื่องใหญ่นะ นะฮะลักทรัพย์นายจ้างนี่เรื่องใหญ่ลักทรัพย์เมียนี่ไม่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ นะผัวเมียลักทรัพย์นี่ก็มีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษ นะครับผัวเมียลักทรัพย์ซึ่งกันและกันมีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษ นะพ่อแม่ลูกลักทรัพย์กัน นะครับก็ยอมความได้นะครับเพราะฉะนั้นกฎหมายนี่ก็ยามเช้านี่ก็ให้ความรู้ทางกฎหมายก็เข้า นะ อ่าอ่าก็เข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะฮะความรู้นะ ผัวเมีย ลักทรัพย์กันไม่ต้องรับโทษ นะพ่อแม่ลูกลักทรัพย์กัน นะอันนี้ก็ยอมความได้นะรวมถึงพี่น้องด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะตัวบทกฎหมายก็ประมาณนี้ เช้านี้ก็ให้ความรู้ยามเช้ากันก่อนก็หวังว่าพี่น้องประชาชนคงจะ ได้ความรู้กันในช่วงเช้านี้นะครับ เมียตีผัวเมียรับโทษไหม รับโทษครับไม่มีกฎหมายยกเว้นนะ ผัวข่มขืนเมียเมียข่มขืนผัว ก็จำคุกสี่ปีถึงยี่สิบปีเพราะฉะนั้นเป็นผัวเป็นเมียถ้าเราจะไปนอนกับเมียเมียก็ต้องยินยอมนะครับไม่ใช่ไปข่มขืน ถ้าไปข่มขืนเมีย ก็จำคุกยี่สิบปีนะครับนะเพราะกฎหมายแก้ใหม่แล้ว นะครับแต่ว่าผัวข่มขืนเมียจดทะเบียนก็สามารถที่จะยอมความได้แค่นั้นเอง นะครับนะนะครับอันนี้ก็เรียนเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบก็เป็นเรื่องผัวผัวเมียเมียเพราะตอนนี้ก็คดีผัวผัวเมียเมียเยอะคดีชู้สาวก็เยอะ นะครับคดีชู้สาวก็เยอะ นะแย่งผัวเขา ก็คือเมียน้อย แย่งเมียเขาก็ชื่อชายชู้ นะครับชายชู้ชายชู้ก็เยอะนะเดี๋ยวนี้นะ นะวันก่อนก็ออกรายการโหนกระแสอันนั้นก็เป็นชู้กับเมียเขาเนี่ยที่คุณกันจอมพลังเขาพาไปออกคือยุคนี้เนี่ยมันมีทั้ง ชายชู้ นะแล้วก็มีทั้งเมียน้อยคือหญิงชู้ นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ นะถ้าหาผัวหาเมียอะไรต่างๆก็ไปตรวจสอบที่สำนักงานเขต หรือที่ว่าการอำเภออะไรก่อนไปเช็คดูนะ นะพากันไปเลยครับถ้าเขาไม่ยอมไปก็แสดงว่าเขาต้องการปกปิดไว้ถ้าคนไหนจะเป็นผัวเป็นเมียกันก็จูงมือกันไปตรวจสอบสิ ว่ามีการจดทะเบียนสมรสหรือไม่ถ้าเขาไม่ยอมไปก็แสดงว่าอะไร นะก็แสดงว่าเขามีเมียมีผัวอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ อยากจะฝาก พี่น้องประชาชนนะครับว่าต้องระวังนะครับอืมเอ๊ะทำไมไฟเฟยไม่เข้าเดี๋ยวดูสักครู่นะ นะครับอืมนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ นะฮะอ่า อืมอืมได้ไหมเดี๋ยวดูนะฮะครับเออ อ่าไม่ได้นะไม่รู้เป็นอะไรนะครับไม่เป็นไร อ่าโอเคได้แล้วมันเสียบแล้วมันหลวมไปหน่อย นะครับ อ่ะว่ากันไปครับทนายหล่อจัง ไม่ต้องรับโทษอะไรเนี่ยนะครับนะครับก็สวัสดีทุกท่านนะที่เข้ามานะครับ นะเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันนะครับแต่ยามเช้าเลยครับ นะฮะว่ากันไปนะครับ อันนี้ก็เรื่องชาวบ้านเมื่อเช้าโดนดูข่าวนะครับ นะลูกชายขอไปเที่ยวแม่ไม่ให้ไป กระโดดตึกลงมาครับบาดเจ็บสาหัสครับ คือคนสมัยนี้คือจิตใจไม่ค่อยจะเข้มแข็งอ่อนแอครับ นะแต่สืบไปสืบมาปรากฏว่าไอ้คนนี้ชอบเล่นชอบเล่นน้ำกระท่อม นะชอบเล่นน้ำกระท่อมนะฮะอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่านะยาเสพติดกระท่อมยาบ้าเนี่ยเราไม่ควรไปยุ่งพอเราเข้าไปยุ่งแล้วมันก็หนึ่งก็ไม่มีสติสัมปชัญญะ นะจิตใจอ่อนแอตกเป็นทาสยาเสพติด นะเวลาใครขัดใจหน่อยก็น้อยใจกระโดดลงมานะฮะ ดีไม่ตายนะครับจิตใจอ่อนแอก็โดดลงมาแต่ไม่ตายเพราะฉะนั้นยาเสพติดก็ฝากรัฐบาลเศรษฐานะครับ เด็กและเยาวชนติดยาเสพติดกันงอมแงมก็ฝากท่านนายกเศรษฐาวันนี้วันเด็กนะฮะ นะก็ฝากฝากให้ผู้ใหญ่ทำตัวเป็นแบบอย่าง โดยเฉพาะคนเป็นนายกเป็นหัวหน้าพรรคการเมือง โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยก็อยากจะให้เป็นคนมีสัจจะอย่าเป็นคนโกหกตอแหลหาเสียงยังไงก็ทำแบบนั้น นะครับอย่าตบัดสัตว์อย่าตอแหลหาเสียงยังไงก็ ต้องทำแบบนั้นเคยบอกประชาชนจะแจกหนึ่งหมื่นก็ไปก็ไปหามาแจกให้ได้ ถ้าแจกไม่ได้ก็ควรจะลาออกไปคนละหมื่นประชาชนก็รออยู่ค่าแรงขั้นต่ำเงินเดือนปริญญาตรีบอกจะขึ้นให้ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องรับผิดชอบเพราะวันเด็กเนี่ยนักการเมืองต้องเป็นแบบอย่าง นะแบบแบบอย่างในการทำความดีนะครับไม่ใช่แบบอย่างในการโกหกในการตอแหลเพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยหาเสียงอะไรไว้ต้องทำให้ได้จริงไหมครับพี่น้องครับ นะนะนะครับต้องทำให้ได้นะครับหาเสียงอะไรไว้ แล้วก็นักการเมืองตอนนี้ก็โดน เขาเรียกอะไรกรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ นะครับนะกล่าวหาว่ากินหัวคิว โดยเฉพาะสองอดีตรัฐมนตรีสองบิ๊กข้าราชการกระทรวงแรงงาน นะครับซึ่งไม่รู้ว่าเป็นใครในช่วงปีหกสาม นะนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ ถูกกล่าวหาจากกรมสอบสวนคดีพิเศษว่า นะมีเส้นทางเงิน ว่าเรียกหัวคิวจากคนงานรายละ สามพัน บาท ส่งไปเก็บผลไม้ป่าในฟินแลนด์ หนึ่งหมื่นสองพัน คนรวมแล้วเนี่ยเป็นเงินถึงสามสิบกว่าล้านบาท นะสามสิบหกล้านบาท เงิน สามพัน บาทของอ่าคนงานเนี่ยมันเยอะนะ คนละ สามพัน บาทเนี่ยสำหรับคนงานเนี่ยมันเยอะแต่ สามพัน บาทสำหรับรัฐมนตรีมันน้อยมากไวน์ขวดละหมื่นแล้ว นะครับเมื่อสองสามวันนี้ก็จะมี ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เอาไวน์ขวดละหมื่นมาให้ผม ก็หลายขวดอยู่นะครับก็ขออนุญาตขอบคุณนะครับสวัสดีปีใหม่แต่ไม่สามารถเปิดเผยชื่อท่านได้ เพราะท่าน เป็นคนดัง นะเป็นคนดังนะครับก็ขับกอบขอบพระคุณด้วยนะครับก็เอาไวน์เอาอะไรมาให้บอกยี่ห้อไม่ได้แต่ขวดละหมื่นนะครับนะก็ก็กราบขอบพระคุณครับใครรักผมมากรวยมาก ก็เอาไวน์มาให้ได้นะครับสำหรับคนรักมากและรวยมากแต่ถ้าเกิดรักผมมากแต่ไม่รวยก็ไม่ต้องเอาอะไรมาให้ผมและที่สำคัญไม่ต้องเอาเงินมาให้ผมนะครับผมไม่รับนะครับก็บอกอยู่แล้วนะครับการจัดรายการของผมไม่ใช่ขอทาน นะผมคือนะขี้เมาคนหนึ่ง กลางวันผมเป็นผู้บริหารกลางคืนผมเป็นขี้เมานะก็หลังเลิกงานกลางคืนผมก็เป็นคนขี้เมาก็นั่งกินไวน์นะ นะครับนะนะครับนะครับก็เรียนให้พี่น้องประชาชนทราบนะครับว่าคดีนี้นะครับกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ นะกล่าวหาสองอดีตรัฐมนตรีในรัฐบาลลุงตู่ นะ นะครับเป็นใครก็ไม่รู้แต่เดากันไม่ยาก สองอดีตรัฐมนตรีในยุครัฐบาลลุงตู่ แล้วก็สองบิ๊กข้าราชการกระทรวงแรงงานครับ เรียกหัวคิว จากคนงาน รายละ สามพัน บาท การกระทำความผิดในคดีนี้ผมติดตามข่าวปรากฏว่า เกี่ยวข้องกับการทุจริตในฟินแลนด์ด้วยเพราะมีคนงานยืนยันชัดเจนว่าได้มีการจ่ายเงินให้กับอดีตรัฐมนตรีแรงงานและสองข้าราชการระดับสูงของกระทรวงแรงงาน นะครับ ซึ่งก็เดากันไม่ยากนะแต่ก็อย่าไปเดาเลยครับ เพราะว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษที่เขาแถลงข่าวแปลกๆนะแถลงข่าวกำกวมทำไมไม่บอกไว้ชัดเลยชื่ออะไรในสมัยรัฐบาลลุงตู่ช่วงปีหกสามเนี่ย คนก็ต้องเข้าไปค้นหาว่าใครเป็นรัฐมนตรีในสมัยปีหกสามซึ่งมันเดาไม่ยากมันก็ทำให้คนอื่นเขาก็เป็นไง ต้องดิ้นพ่านกันไปแถวเลยนะ นะ เรื่องนี้เนี่ยโดนในความผิดฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและทุจริต คำว่าปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตหมายความว่าอะไรหมายถึงใช้ตำแหน่งหน้าที่ความเป็นรัฐมนตรี ไปเรียกรับผลประโยชน์นี่แหละครับเขาเรียกว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบคำว่าทุจริตคือแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบเราเป็นรัฐมนตรีเขามีเงินเดือนมีเบี้ยประชุมอยู่แล้ว แต่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้ตำแหน่งหน้าที่ไปหักหัวคิวนี่เรียกว่าปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต อันที่สองก็คือเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับทรัพย์สินตามมาตราหนึ่งสี่เก้าของกฎหมายอาญา หมายความว่าเรามีอำนาจหน้าที่ นะครับเรามีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องส่งคนงานไปฟินแลนด์ จะส่งหรือไม่ส่งจะอนุญาตหรือไม่อนุญาตอยู่ที่เราเราก็ใช้อำนาจหน้าที่นั้นเรียกเงินครับ นะรายละ สามพัน เอาเข้ากระเป๋าตัวเองนะครับไม่ได้เอาเข้าหลวง นะครับแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นเจ้าพนักงานมีอำนาจหน้าที่ เรียกเงิน เพื่อตอบแทนในการที่จะเซ็นอนุญาตให้คนงานชาวบ้านที่ชัยภูมิเนี่ยไปทำงานที่ฟินแลนด์จำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน คน นะครับเรียกว่าเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับผลประโยชน์คือเรียกรับทรัพย์สิน นะครับมาตราหนึ่งสี่เก้าก็โทษสูงสุดก็คือประหารชีวิตแต่ผมยังไม่เคยเห็นใครโดนประหารชีวิตครับ คดีทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมาตราหนึ่งห้าเจ็ดทักษิณเนี่ยโดนเข้าไป สามสี่ คดีทุจริตคอร์รัปชันทั้งนั้นเลยทัก เอ่อ คุกวันเดียวยังไม่ยอมติดเลยคดีทุจริตคอร์รัปชันของนายทักษิณชินวัตรเป็นนักโทษเทวดาอยู่ทุกวันนี้ที่โรงพยาบาลตำรวจเพราะฉะนั้นประเทศเราเนี่ยนักการเมืองเนี่ย ทุจริตคอร์รัปชันที่ติดคุกเนี่ยมีน้อยมาก คนที่ติดคุกก็ส่วนใหญ่พวกที่ไม่มีเส้น ไม่มีเงินไม่รู้ล่วงหน้าว่าจะต้องติดคุก นะหนีไม่ทัน นะเช่นบางคนก็มีคดีจำนำข้าวก็อันนั้นก็ติดคุกไป อันนั้นก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องโดนสี่สิบห้าสิบปีก็ติดคุกไป ส่วนคุณยิ่งลักษณ์ก็เหมือนกัน พวกนี้คดีทุจริตทั้งนั้นนะครับ นะเป็นอดีตนายกทักษิณก็คดีทุจริตทั้งนั้นนะก็ทักษิณนี่ก็หนีไปสิบหก สิบเจ็ดปีกลับมาฟังคำพิพากษาแปดปีลดโทษเหลือหนึ่งปี นะครับหนึ่งปีแม้แต่วันเดียวยังไม่ยอมติดคุกเลยเพราะฉะนั้นประเทศเราเนี่ย นักการเมืองเนี่ยทุจริตมันไม่ยอมติดคุกก็หลายๆคนหนีไปต่างประเทศหมด นะวัฒนาอัศวเหมก็หนีไปต่างประเทศก็ไม่กลับมานะหลายๆคน เยอะแยะมากมายนะครับที่หนีไปต่างประเทศนะคือเมืองไทยเนี่ยพอมันรู้ว่ามันจะต้องติดคุกนะมันก็หนีไปอยู่ต่างประเทศ รอขาดอายุความแล้วกลับมาก็มีทักษิณคนเดียวที่ยังไม่ขาดอายุความกลับมาเพราะอะไรเพราะว่า มีการตกลงกับลุงตู่ลุงป้อมได้จัดตั้งรัฐบาล และ นะครับลูกน้องตัวเองก็จะได้ขึ้นมาเป็นนายกก็คือเศรษฐานี่แหละ นะ ก็คือเศรษฐานี่แหละได้เป็นนายกเพราะฉะนั้นตัวเองก็มั่นใจว่าตัวตัวเองสามารถคุมเกมทางการเมืองได้ มีอำนาจวาสนาทางการเมืองนะประกอบกับรัฐบาลลุงตู่ก็ไปออกระเบียบ สมัยคุณสมศักดิ์เทพสุทินเป็นรัฐมนตรียุติธรรมก็ออกระเบียบนะติดคุกนอกเรือนจำ นะครับวางกันไว้เรียบร้อยแล้วพอถึงเวลาก็มาเอามาใช้กับทักษิณเลยทุกวันนี้ก็ทักษิณก็กลายเป็นติดคุกนอกเรือนจำก็เป็นคนแรก นะครับที่ติดคุกนอกเรือนจำ นะครับและก็เป็นคนแรกที่นอนอยู่นอกคุกที่โรงพยาบาลตำรวจเป็นเวลาเกินหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดวัน แล้วก็เป็นคนแรกที่ ศาลเป็นคดีทุจริต คอร์รัปชัน ที่ไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียวไม่มีไม่มีใครสามารถทำได้จาก ทำได้เหมือนทักษิณเขาจึงเรียกทักษิณว่านักโทษเทวดาจุกรู